สวัสดีนะครับผมนะครับนะวันนี้ผมอยู่ที่วัดพนาสวรรค์นะครับนะ อำเภอแม่เปิ่นจังหวัดนครสวรรค์ครับผม ก็พอดีมา กราบนมัสการพระอาจารย์นะครับนะเจ้าคณะตำบลอยู่ที่นี่นะครับนะ แล้วมาชมพระยานาคครับผม นี่สวยงามมากครับผม สวยงามมากๆครับผม แล้วก็จะมี นี่ครับผมองค์องค์นี้องค์พิเศษเลยนะครับนะ คือท่านสร้างไว้แล้วก็ เห็นไหมสวยงามเลย นี่ครับแล้ว ลำตัวจะจุ่มลงน้ำครับผมแต่หางครับผมหางเขาบอกว่าจะไปโผล่อีกที่หนึ่งครับผมเดี๋ยวไปตามหาหางพญานาคด้วยกันครับผมว่ามันจะอยู่ในคลองนู้นนะครับนะ ไปเดี๋ยวไปตามหาหางพญานาคครับผม จะเจอไหม ไปด้วยกันเลยนะครับนะฮะ ตอนนี้เช้าเช้าโอ้โหดูรากไม้รากนี้ ใหญ่มาก ขูดหาเลขไง <laughs> นู่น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 เห็นหางแล้วครับเริ่มเห็นหางแล้ว <laughs> โค้ง อันนี้ส่วนกลางมั้งเนี่ย อันนี้คือส่วนกลางนะครับนะ เออส่วนกลางลำตัว แล้วหางจะไปอยู่ตรงไหนเนี่ย บอกจะไปโผล่อยู่นู่นนะ โอ้แบบ ไอเดียท่านแบบสุดยอดมาก มีสะพานโอ้สะพานไม้เก่า ไปเดี๋ยวไปดูใกล้ๆ นี่ครับ บรรยากาศวัดนี่คือร่มรื่นมากนะครับณวัดนี้ ร่มรื่นมากๆเลย อาจารย์ก็ได้มา สร้างไว้นะครับนะ พัฒนา อันนี้คือลำตัวนะครับเนี่ย เดี๋ยวขอลอดก่อนเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ลอดครับผม รอดพ้นทุกอย่าง รอดพ้นความทุกข์ความจน <laughs> รวยอย่างเดียว <laughs> ไปละ เดี๋ยวไปดูหางครับผมไก่ยังเลยอะ ไปดูครับไปดู มันจะเป็นคลองหรือเป็นอะไรสักอย่างแถวนี้ มีภูเขาด้วยนะครับ มีสะพานไม้เก่า ขึ้นได้ไหม เมื่อคืนฝนตกด้วยเนี่ย จะเห็นไหมนะ เอามีมีคนอยู่ด้วย จะตามหาหางพญานาคนะครับตอนนี้ ไม่รู้อยู่ตรงไหนจะไปโผล่อยู่ตรงไหน มันตรงนี้หรือเปล่า คือไม่เห็นมีวี่แววเลย เบิ่งน้ำเบิ่งตะเวน โอ้นี่ก่อนเขาเป็นจุด เขาเรียกอะไร จุดแลนด์มาร์กเหรอ ว้าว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  มันผุนะเนี่ย ว้าวว้าวว้าว โอ้โห เดินดีๆครับผม เป็นสะพานไม้ไผ่ โอ้บรรยากาศดีโอ้ทำบรรยากาศดีว่ะ โอ้นู่น
โอ้ยเดียว
เห็นแล้วเห็นแล้วอยู่นู่น โอ้โห
พญา พญานาคคือยาวขนาด
โอ้โหยาวมากครับผม
ขุดดินโพน้ำเลย
คือแสดงว่าองค์พญานาคนะครับนะ ลงมาในในน้ำตรงนี้ใช่ไหมโดดตูมนะครับแล้วก็มุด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  ไปโผล่นู่นเลยนะครับ <laughs> เห็นละเห็นละเห็นละไปไปไปตามไปชมกันใกล้ๆ โหไอเดียแบบสุดยอดอะ แต่ต้องเดินระวังนิดนึงนะครับนะเพราะมันไม้เริ่มผุนะครับ นี่ครับ ไป ไปพร้อมๆกัน วันนี้ช่วงนี้ ซุปตาบ้านทุ่งพาเที่ยวนะครับนะฮะพาเลาะ โอ้โหมันโยกเยกอะ บรรยากาศดีมากครับผม ไปครับ เห็นไรผมเห็นหางแล้ว คิดว่าจะไม่เจอหางพญานาคซะละ มันก็จะสุดแค่ตรงนี้นะครับแต่ว่าหางพญานาคจะอยู่ตรงกลางวังนู่นเลยนะครับนะ มันจะเป็นน้ำล้อมรอบ นี่ครับ นี่ครับ โอ้ เราไม่สามารถจะลุยน้ำไปได้นะครับนะนี่มันจะเป็น น้ำเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับหางจะเห็นไหม หางพญานาคอยู่นู่น เห็นไหมเนี่ย ผมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะโอ้นี่นี่เห็นไหมครับ นี่นี่นี่ครับคือหางพญานาคนี่ครับ เห็นไหม นี่ครับ อยู่นี่เองนะสาธุนะครับนะขอให้ลูกให้หลาน ร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงครับผมโรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มาเบียดเบียนนะครับนะ นี่ก็เป็นบรรยากาศของวัดพนาสวรรค์นะครับนะอำเภอ แม่เปิ่นจังหวัดนครสวรรค์ครับผมบรรยากาศดีมากครับผม นี่ครับ คือบรรยากาศสุดยอดครับผมต้องบอกเลย นี่ครับก่อนจะปิดคลิปให้ดูบรรยากาศโดยรอบทั่วไปนะครับ นี่ครับ
ใจเฉย
โอเคครับผมนะ
ไม่ได้บรรยากาศขนาดนั้นนะ
สุดยอดครับผมสุดยอด ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับนะฮะไปก่อนคลิปนี้ เจอแล้วครับหางพญานาคนี่ครับ จวบ